นั่งทำอะไร
นั่งไลฟ์นั่งไลฟ์
เพื่อ
เพื่อไลฟ์ครับ
อ๋อคือเราไม่ได้เล่นกับลูกบอลนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เกี่ยว แป๊บนึงนะ ขอแกะ
สวัสดีครับ นั่งลง
ทำคอนเทนต์
ไม่อันนี้หนูถือไว้
นั่งลงเด็กน้อย
ที่เอากลับบ้านอยู่นี่
Hello เรามารวมคุย
เราควรจะเบียดยังไงให้มันกล้อง
เรา
มารวมคุย
เราควรจะ
เรามาคุยกันในงานวันที่ 12 อ่ะหนี
มา
เธอหนีฉันอีกแล้วเหรอ
ก้มก้ม
ก็คือเรามารวมตัวกันนะครับ เพื่อคุย
ใช่ครับผม
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแผนเซอร์ไพรส์จริง ๆ ใช่ไหม
กูไปห้องน้ำแล้ว กูไปห้องน้ำแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
โอเค เนี่ยแหละเราจะมา spoil เบาๆว่ามันเป็นอะไรที่
หนูผัวเขาดุมากนะหนู ก็เขาแบ่งให้เธอวันหนึ่งไง
ไม่
อาตาม
ยิ่งใหญ่
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ย วันนี้มี ไม่ดมนะลูกตรงนี้ดมไม่ได้
อยากกินกล้วยใช่ไหม
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเรามีกิจกรรมนะครับ วันที่ 12สำหรับบางคนก็ไปจองบัตรได้แล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็คือถือว่าเป็นการมาซักซ้อม
นี่ทะเลมาแล้ว
ทะเลมาแล้วครับ
เออ
ยุ่งอะไรกับเขา
นี่เสื้ออะไรเนี่ยทำไมมันสวยขนาดไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อันนี้อันเนี้ยนะครับ
เอ้ย
ทุกคนเห็นนี่ไหมคืออยากขายมากจริงๆคือสวยมาก
สวย
ผมยังอยากได้เลยเนี่ยสร้อยอ่ะ
ใช่
ใส่สร้อยแล้วมันขึ้นสร้อยมันจะสวยขึ้น
เสื้อแบรนด์ชื่อว่านะ
อ้าวปอย
ไม่มีแบรนด์
ปอย
challenge เนี่ย
มีสองสีนะครับผมสีขาว
มีสีอะไรบ้าง
สร้อยอะเหรอสร้อยมีสีดำด้วยเหรอครับ
เงียบเลย
ก็มีแต่แบบมีแต่คอมเมนต์ที่หลายเดือนแล้วนะไม่ถึงเดือน
อย่าใช้คำว่าพวกเราใช้ว่าคุณกับเรา
คุณคนเดียวดีกว่า
ผมเหรอครับ
ใช่
คุณกับพวกเรา
คือพวกผมมาเจอกันอยู่
ใช่จริงไหมเนี่ย
คุณน่ะไม่เจอเลย
ทำไมครับ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เดี๋ยวทะเลไม่ใช่
อะไรกล้วยอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ทำปุ๊บคุณแม่คุณแม่คุณแม่
เป็นนินจา
สวัสดีค่ะ
พี่จ๋าเนี่ย
มีซาสึเกะแล้วนะก็คือคนนู้น
อะไรปอย
กูในนารูโตะ
จริงปะเนี่ย
กูชอบนารูโตะมาก
นี่เหรอ
มึงคุโรบุตะ
คือซนเหมือนกันอ่ะ
MD เมื่อกี้
ไม่ใช่นารูโตะคุโรบุตะ
คุโรบุตะไปห้องน้ำชั้นสอง
สองเนี่ยเลย
ไอเล่
มาแล้วทะลักทะลัก
อารมณ์กันรูปนึง
เฮ้ยโอ้โหทุกคนก็คือวันนี้เราอยู่กันครบมาก
เกลียดภาพ
อะไรเสื้ออะไรนะ
ห้ามบังเสื้อ
ห้ามบังเสื้อเชนครับ
บังเซอร์เชนครับผม
มา
หนึ่งสองสาม
เสื้อสวย
แคปอ่ะมองนี้ด้วย มองอันนี้ด้วยหนึ่งสองสามสองสาม
ทำท่าพี่เลครับผม
มึงจะเอาอีก
มันต้องยืน
กูยังยืนไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อ่ะทำท่าเลได้นี่
นี่
เปอร์อยู่ใต้จักรแลเอ็มดี โอเค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บายบายเอ็มดีเจอ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนครับ แล้วเราไว้เจอกัน
ใน วันที่เท่าไหร่นะ21
ฮะ
12
17 17 17เจอกัน
วันที่ 17 เราเจอกันนะครับ ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับ ยังไงก็มาให้กำลังใจเรากันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย